สวัสดีค่ะ คลิปที่สามคลิปต่อมานะคะ เขาเรียกว่าปีที่ฮะ ฮะก็คือการสนับสนุนความดีงาม และนักกษัตริย์ที่ฮะในเดือนเถาะนี้นะคะ ก็คือนักกษัตริย์ปีจอ คนปีจอในเดือนมีนานี้จะโดดเด่นมากในเรื่องของการงานที่เข้ามา มีโปรเจกต์ใหญ่ องค์กรใหญ่ๆ ในเรื่องของงานที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ มีคนสนับสนุน มีหัวหน้าคอยสนับสนุน แต่สิ่งหนึ่งที่เหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะเหนื่อยกับผู้คน เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ ได้รับงานใหญ่ๆ หรือได้รับความไว้วางใจจากสิ่งที่เจ้านาย วาดฝันเอาไว้ให้ มันก็เลยอาจจะต้องไปวุ่นวายกับผู้คนนิดนึง แต่สุดท้ายถามว่าเอาอยู่ไหม เอาอยู่นะ คือเดือนนี้ลุยได้เลย มีคนสนับสนุนเต็มที่นะคะ เดือนนี้เป็นคนที่เหมือนกับมีเรื่องให้แก้ปัญหาหลายอย่างมาก เดี๋ยวคนนั้นก็มาปรึกษา คนนี้ก็มาปรึกษา แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เราเป็นคนที่เก่งอย่างหนึ่งนะคะ คือหัวเราพลิกแพลงเก่ง ในเดือนนี้จะโดดเด่นมาก หัวพลิกแพลงเก่ง แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ ช่วงนี้จะโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับงานองค์การใหญ่เอ่อองค์กรใหญ่ๆนะคะ มีคนเข้าหามากมายนะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนิดนึง กลางเดือนอาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของความรักด้วย ความรักช่วงนี้เหมือนอารมณ์ไปลุยงานอย่างเดียว มันเลยไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกนะอ่ะถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากให้ไปเติมใจให้กันหน่อย เติมกำลังใจให้กันหน่อย เพราะดูเหมือนช่วงนี้ค่ะ จะเป็นอารมณ์แบบว่าฉันจะลุยงาน ฉันจะบู๊งานอย่างเดียว ถ้ามีคู่นะคะ แนะนำว่าให้เติมความหวานให้กันบ้างนะคะ แต่เดือนนี้โดดเด่นจริงๆเรื่องงาน ลุยได้เลยเต็มที่นะคะ